3. สัญญาณปวดหัวเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมองมาฟังดูกันนะคะว่ามีอาการอะไรบ้าง 1. จะมีอาการปวดหัวรุนแรงเฉียบพลันแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน 2. อาการปวดหัวร่วมกับความผิดปกติทางระบบประสาท เช่นจะมีอาการแขนขาอ่อนแรงปากเบี้ยวพูดไม่ชัดนั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 จะมีอาการปวดหัวร่วมกับอาการชักฟังดูแล้วน่ากลัวมากๆเลยค่ะ ลองสังเกตอาการกันดูนะคะว่านะคะทุกท่านนะคะที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะหรือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะเพื่อนบ้านคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือคนที่เรารักนะคะมีอาการ1ใน3นี้หรือเปล่านะคะถ้ามีอาการ1ใน3นี้หรือมีทุกอาการที่พวกพูดไปนะคะท่านนะคะมีภาวะเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมองมากๆเลยนะซึ่งอาการโรคหลอดเลือดสมองไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับ3ของโลกนั่นเองค่ะข้อมูลทางสถิติพบว่าจะมีผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเกิดขึ้นประมาณ 10-15 ล้านคนต่อปี จะมี 5 ล้านนะคะที่เสียชีวิตในทันทีและอีก 5 ล้านคนพิการถาวร โอ้โห ฟังแล้วนะคะเรียกได้ว่านะคะโรคหลอดเลือดสมองนะคะฆ่าชีวิตนะคะผู้คนไปอย่างมากมาย แนะนำนะคะใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะก็เร่งฟื้นฟูด่วนเลยนะคะด้วยความปรารถนาดีค่ะ ก่อนทานนะคะผลิตภัณฑ์ KO คุณพี่มีอาการยังไงบ้างคะ
วูบแล้วเวียนหัวค่ะหน้ามืด
วูบเวียนหัวหน้ามืด
แล้วก็เข้าห้องน้ำเองไม่ได้ต้องให้แฟนอุ้มแล้วก็ให้ลูกสาวพยุงเข้าห้องน้ำ
ค่ะเป็นคุณแฟนพี่เป็นอาการนี้มากี่ปีแล้วคะ
ประมาณ3 เดือน
เป็น3 เดือนนะคะที่เรียกได้ว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะและช่วงที่พี่เขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้คุณพี่แบบช่วยยังไงช่วยปฏิบัติตัวยังไงกับเขาบ้างคะ
พาเข้าห้องน้ำ
ค่ะ
ด้วยรถเข็นนี่ครับ
อ๋อนี่นะคะรถเข็นก็คือพี่เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย
ต้องนอนติดเตียง
เรียกได้ว่าติดเตียงแล้วนะคะพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าแฟนพี่ติดเตียงแล้วนะคะนะคะนี่นะคะท่านผู้ชมนะคะนี่เป็นเสียงยืนยันนะคะจากแฟนนะคะของพี่เขาเองนะคะบอกไว้ว่าคุณพี่เขาติดเตียงแล้วนะคะแต่ปัจจุบันสามารถกลับมาใช้ชีวิตช่วยเหลือตัวเองได้ด้วยผลิตภัณฑ์ตัว KO นะคะทุกคนนะคะเดี๋ยวมาฟังนะคะว่า ความประทับใจนะคะที่คุณพี่เขาได้ทานนะคะเขาประทับใจยังไงนะคะแล้วตอนที่ติดเตียงอยู่อะค่ะเรารู้สึกยังไงกับความรู้สึกนั้นนะคะพี่
มันอึดอัดอะค่ะเคยลุกได้นั่งได้แล้วหงุดหงิด
อึดอัดกับตัวเองช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนาะค่ะหงุดหงิดมากๆเลยเรียกได้ว่า3 เดือนเนี่ยเรารู้สึกว่า เป็นยังไงบ้างทรมานกับสภาพจิตใจเราไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตัดสินใจทานผลิตภัณฑ์ KO ตัวนี้ใครดูสื่อไปคะ
ลูกสาวค่ะลูกสาวอยู่กรุงเทพเขาดูที่ YouTube ไปดูรีวิว
ค่ะเรียกได้ว่านะคะคุณพี่นะคะลูกสาวซื้อให้นะคะแล้วทำไมลูกสาวถึงตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์ KO ให้คุณแม่คะ
ดูจากรีวิวแล้วเหมือนจะ เข้าประเด็นของแม่ค่ะเขาก็เลยซื้อมาให้ทาน
ค่ะเรียกได้ว่านะคะสื่อที่ออกไปนะคะมีอาการเหมือนคุณพี่
ใช่ค่ะ
เนาะลูกสาวก็เลยมั่นใจที่จะเลือกทานผลิตภัณฑ์ KO แล้วหลังจากที่ได้ทานค่ะเป็นดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อไหมคะ
ดีจริงค่ะ
ดีจริงดีไหมคะพี่ผลิตภัณฑ์ KO
ดีครับ ถ้าเกิดไม่ได้ยาตัวนี้สงสัยต้องนอนติดเตียงยาวครับ
โอ้โหนี่นะคะเป็นคำยืนยันนะคะจากแฟนพี่เองเขาบอกว่าถ้าไม่ได้สินค้าตัวผลิตภัณฑ์ KO นะคะแฟนพี่ต้องเป็นผู้ป่วยติดเตียงเลยว่างั้นเถอะ
ครับ
ค่ะและ
คือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยช่วงนั้น
ค่ะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยแล้วคุณพี่ทำงานอยู่ด้วยไหมคะ
ครับ ต้องทำครับ
แล้วใครดูแล้วก็คือแบ่งเวลามาดูแลหรือไงคะ
ไปด้วยกันค่ะตอนเช้าก็ไปด้วยกัน
คือ ต้องใส่รถเข็นไป
อ๋อก็คือเอาไปทำงานด้วยทิ้งไว้ไม่ได้คนเดียว
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นห่วงใช่ไหมคะพี่ ทุกข์ทรมานเนาะของความรู้สึกนี้
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ได้เจอผลิตภัณฑ์ตัว KO อะค่ะพี่เดี๋ยวพูดความประทับใจให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงค่ะ
หลังจากที่ทาน KO แล้วนะคะ อาการวูบเวียนหัวหายไปหมดเลยค่ะแล้วก็รู้สึกเบาเนื้อเบาตัวและสามารถที่ช่วยเหลือตัวเองเดินเข้าห้องน้ำเองได้ค่ะ
โอ้โหผลลัพธ์เรียกได้ว่าสุดยอดมากๆเห็นผลตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
รู้สึกแผงแรกค่ะ
แผงแรกเนี่ยคุณพี่ช่วยรบกวนหยิบตัวที่ทานจริงให้ดูนิดนึงนะคะ1กล่องมันมีกี่แผงคะ
3 แผงค่ะ
1กล่องมี3แผงนะคะ1กล่องบรรจุ30แคปซูลอันนี้เป็นแผงที่คุณพี่เขาทานจริงเพียงแค่1แผงเท่านั้นติดเตียงมา
รู้สึก
3-4 เดือน
เบาตัวอยากเดินเลยค่ะ
อยากเดินแล้วเป็นยังไงคะแล้วพิสูจน์ได้ว่ามันจริงหรือเปล่าลองพิสูจน์ไหมคะพิสูจน์กับตัวเองว่ายังไงบ้าง
รู้สึกว่ากล้าเดินแล้วก็เบาตัวแล้วก็อยากจะเดินอยากช่วยเหลือตัวเองให้ได้ค่ะ
อยากช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ให้ได้ใช่ไหมคะแล้วเป็นยังไงคะมันเดินได้จริงอย่างที่เขาออกสื่อไหม หลังจากที่ทาน1แผงไปแล้ว
เดินได้จริงค่ะ
เดินได้จริงๆนะคะเอาวันนี้นะคะไม่เพียงแค่มาแชร์ประสบการณ์วันนี้คุณพี่เขาจะมาเดินให้ดูจริงๆนะคะว่าเขาสามารถที่จะกลับมาเดินได้แล้วเดี๋ยวให้คุณพี่เดินให้ดูค่ะ นี่นะคะทุกคนเป็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่งและสุดยอดผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์ KO นะคะจากผู้ป่วยติดเตียง 3-4 เดือนปัจจุบันช่วยเหลือตัวเองได้เข้าห้องน้ำเองได้เรียกได้ว่าเป็นยังไงบ้างคะประทับใจไหม
ครับ
ประทับใจเนาะ
ประทับใจมากครับ
คุณพี่มั่นใจไหมคะว่าสินค้า KO ช่วยให้คุณพี่สามารถแฟนพี่สามารถกลับมาเดินได้
ครับ
ถ้ามีคะแนนให้ KO สัก100คะแนนคุณพี่เท่าไหร่คะ
ผมให้เต็มร้อย
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะมีร้อยให้ร้อยนะคะใครที่ดูอยู่นะคะตัดสินใจลองเลยไม่ผิดหวังใช่ไหมคะพี่
ครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับ
แล้วคุณลูกสั่งให้เป็นยังไงบ้างคะคุณลูกได้โทรมาแบบถามอาการคุณแม่ไหมว่าหลังทานเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
อ่ะคุณลูก
เขาบอกทำไมยาดีจังเลย
อ๋อยาดีจังอันนี้คือคุณพี่โทรไปบอกคุณลูกแล้วลูกสาวว่าไงบ้างคะ
ลูกสาวบอกว่าแม่เป็นยังไงบ้างยาเขาอะเออดีแม่เบาตัวเลยอะ
บอกว่าเบาตัวแล้วก็เดินได้
แม่เดินได้แล้วฮะแม่จะอะไรจะไวขนาดนั้น
นี่นะคะเป็นผลลัพธ์ที่ลูกแบบว่าทึ่งมากๆกับสินค้าตัวนี้เป็นยังไงลูกก็เคยสั่งให้ทานต่อเนื่องเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าไม่ได้ผลิตภัณฑ์ตัว KO อะค่ะคุณพี่คิดว่าคุณพี่จะมีแบบ จะเป็นยังไงคะถ้าไม่ได้สินค้าตัวเนี้ย
สงสัยก็คงจะนอนติดเตียงอยู่ค่ะ
ก็คงจะนอนติดเตียงอยู่ใช่ไหม
ครับ ก็คงจะ นอนยาวเลยอะ
นอนยาวนะคะ